คำชี้ชวนวิงวอน ภิกษุทั้งหลาย โยคกรรม อันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้ว แก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้ว จะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แหละ วาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย